สวัสดีนะคะ มาพบกับเราในวันฝนตกนะคะนี่ วันฝนตกไฟดับ <laughs> มาอยู่กับช้างนะ เพราะว่าช้างมีไฟ
ครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ก็
ช้างมีไฟ
เราอยู่ในบ้านไม่ได้นะครับ เพราะว่าโรงฟางเราก็อยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า
ไฟดับหมดเลยนะนี่
ไฟดับหมดเลยนะครับ
ฝนยังไม่ตกนะ แต่ไฟดับแล้วนะนู่น
ครับ ฝนไม่ตกแต่ไฟดับนะครับ
มืดตึ๊บ มาอยู่กับแม่
เราก็เลยได้มาอยู่กับช้างกับน้องวัวนะครับ เพราะว่าตรงนี้มีไฟนะครับ
มาอยู่กับแม่กำไร สวย คนสวย คนสวย สวัสดีค่ะหน่อยแล้ว <laughs> ปอกวานทำคือ แม่กำไร เบิ่งหาง แล้วพอควานมาจับปุ๊บหางจะวีวับวับปุ๊บวับ <laughs> คนไม่มีไฟแต่ช้างมีไฟนะ ช้างไวไฟ
ไปเลยนะครับ คือไม่ได้
เผลอไม่ได้นะคนนู้นนะจับโทรศัพท์
บอกไม่ได้ บอกว่าอย่าเล่นโทรศัพท์ก็ขโมยเล่นนะครับผมก็ไม่เล่นต้องขโมยเล่น
อันนู้นสว่างๆนู้นก็สปอตไลท์นะคะนู้น สปอตไลท์หน้าบ้าน อันนี้ก็มีไฟนะนี่
มีไฟอยู่สองที่นะครับสามที่มีคอกวัวกับบ้านในกำไรแล้วก็หน้าบ้านนะครับ
มี น้องวัวก็มีไฟนะคะหนูน้องวัวก็ไวไฟเหมือนกัน
ดับนะครับ ก็ฝนยังไม่มานะครับ
ไฟดับ
แต่ไฟดับนะครับก็
ไฟดับแล้วลมแรงนะ
ไม่รู้ว่าไฟอยาก
ไม่รู้ว่าทางไหน
ดับที่ไหนนะครับ
ฝนตกนะคะเนาะอาจจะต้นไม้ล้มอยู่แถวไหนไม่ทราบนะคะเนาะ
ครับ
แต่ทางนี้ดับรอแล้ว
ต้องเอาใจช่วยด้วยนะครับวันนี้ไฟดับนะครับ
<laughs> สงสัยจะไม่ได้มานอนอยู่กับแม่กำไรละมั้งเนี่ย ดูพับหูฟังนะเนอะ ไม่วีเลยนะพับหูฟัง <laughs>
เนี่ย อะไรไฟดับไฟดับลูกไฟดับไฟดับไฟดับ
เอาลงเลย
ครับเนี่ยก่อนเนี่ย กอดก่อนกอดก่อน คำว่ากอดก็ดีใจเลยนะครับนี่ คำว่าเก่ากอดนะครับก็ดีใจเลยนะครับ ว่าได้มันอยู่ใกล้ๆนะครับ
ไฟดับก็มาหาถ่ายคลิปหยอกสางมาทีนี้
ครับ
<laughs>
แนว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 
จังแม่นกินแสบกินนัว
มึงเอามากองกันไว้ละ
<laughs> สงสัยควานซินจะโดนปรับแล้วนี่จับนมช้างบ่อย
โอ้ดีแล้วครับ
<laughs> ฟ้าแลบนานฟ้าแลบแรง
เอาเนี่ยไปก่อน
ไม่ต้องน่าจะหมูค่ะ
จมูกนั่นแหละที่เขาเรียกว่างวง อุ๊ย
เอ๊ะ
เป็นอะไร
ฮัลโหล
ล้ม นั่งยังไงให้ล้ม
เอามาละเอามาละ
นั่งสบายเลย
นั่งสมา
ไปรับ
เอ๊ะไปแล้ว เป็ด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 
ไปจะได้โยนยาให้กินเลยบ่
<laughs>
ยังกินอะไร
ผลไม้ของเราก็ยังเหลือเต็มเลยนะคะเนี่ย
ครับ สงสัยเราจะได้โยนยาให้กินเลยนะครับนี่
นู่นนะคะ หาคะแนนนะคะเนาะ
มามะนาว
เราก็ฝากนะคะแม่ๆนะคะ โครงการนะคะ ต่อเติมนะทำการสาดให้คุณแม่กำไรนะคะ ด้วยนะคะ
มะนาวอยากกินมาม่า
เพราะว่าถ้ามีกันสารเราก็จะได้ไว้สับปะรดไว้หญ้านะครับ
ใช่ค่ะ
ฝาก
หญ้าเรากับสับปะรดเราก็กองไว้นู่นนะคะนู่น
คุณแม่เมตตาด้วยนะครับ
ถ้ามีก็ดีนะคะเนาะเราจะได้มาตอนเย็นแล้วก็จะได้มานั่งเล่นกับแม่กำไรนะคะ บางทีก็มานอนกับแม่กำไรได้นะคะเนาะ
ให้ช้างกินได้ไหม ฮะ มาม่า
เออ
ดูแม่กำไรแม่กำไร เอาอ้อนก่อนเร็วอ้อนก่อนเร็วอ้อนก่อน อ้อนยังไงก็สวย อ้อนก่อน อ้อนก่อนเร็ว อ้อนก่อน
กินแล้ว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 
สวัสดีค่ะกันเร็ว
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว เอามาหนึ่งเอามาหนึ่ง
เร็วแม่กำไรเร็วๆอ้อนก่อนอ้อนก่อนอ้อนเด็กๆก่อนเร็ว
ตามลงเร็ว ไม่ต้องใครเลยจับเลยจ้ะ ตาม
เอาผลไม้มาป้อนแม่กำไรเลยนะคะนี่ พรุ่งนี้มาสู้กันใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าไฟมาก็มาต่อ
สงสัยเราจะได้โยนยาให้กินเลยนะครับ
เจ๊อยากกินมาม่านั่งป้อนไหมวะ ไม่เอาป้อนไหมนะ
แม่งตอมแล้ว
<laughs>
แม่งตอม แล้ว มากอดกันมา
โอ้ยแม่พ่อควานกอดแล้วนะตอนนี้
อ่ะเร็ว เออ
ไม่ให้กอด <laughs> ต้องมีของกินก่อนไม่ให้กอดบุญ
กอดกันมาเร็ว
สะบัดหนีนะโอ้หันไปทางอื่นดีกว่า เรียกน้องตังน้องตังก็ไม่หัน โอ้พ่อควานซื้อกางเกงมาจากไหนเนาะเหลือมดีแท้
โอ้สีเหลืองครับมักสีเหลือง
<laughs> จะกล้าเดินออกกลางแจ้งบ่
ทำแม่กองกองคอคอน้ำขาวอะไรเงี้ย ทำแม่
<laughs> ว่าสีเหลือม <laughs> เดินกลางคืนได้เพราะว่ากางเกงเหลือม
ครับ
ไม่น่ามันมีสีขาวด้วยนะ
อิ่มแล้ววะนี่ นอนเลยว่าขอกินยาแล้ววะ ก็กินอยู่ กินอยู่เนาะ
ดูกว่าโอ้ไม่ให้จับนะงอน งอนพ่อควานไม่ให้จับ
คุณยาก็นอนเลยแล้วค่อยไปกินยาเนาะ
โอ้ยงอน <laughs> อยากไปหาเด็กๆนะงอนพ่อควานไม่ให้พ่อควานจับนะ อยากไปหาเด็กๆนู้นไปลงน้องพีนะนู่นเคยได้กินกับน้องพีนะนู่นไปลงน้องพีใหญ่เลยนะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่ให้พ่อควานจับเลยนะ
บายบายของหมักของหวงก่อนนะ
โอ้โอ้โอ้โมโหเดินหนีเดินหนีดู
จับแน่
ดู ไม่สนใจ <laughs>
จับแน่ จับแน่ อืม อืม
คือจุ๊บได้เขาก็ไม่สนใจ <laughs> หมดค่าแล้วเจ้า
หมดหมานแล้ว
<laughs> นู่นนู่นหันตามน้องพีนะนู่นไม่สนใจควานศิลป์แล้วตอนนี้
หมดหมานแล้วว่าเขาบ่เล่นนะ
<laughs>
เฮ้ยเห็นมาแล้ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออ ให้ถอยก็ไม่ถอยนะคะ
มาเร็วมาเร็ว ถอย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 
เออ
จับแน่
เรียบร้อย <laughs> นู่นคนนู้นก็เหลือใจเขานู่นไปเอาหอมมาบักเอฟเลยบัดนี้
จับแน่
โอ้ยโอ้ยตีลังกา <laughs> หอมมาบ่ฮอด
สงสัยอยู่ก็บ่ได้กิน
<laughs> อยู่กับเฮาบ่ได้กินบ่ อยู่กับเด็กน้อยได้กิน
เด็กหน่อยได้กิน
เฮ้ย
เด็กหน่อย
ย่อกลัว
เด็กหน่อยเด็กหน่อยเด็กหน่อยเอาใจ
ย่อกลัวพี่
เอ้ย
นั่ง
ให้กอดหน่อยสิกอดหน่อยสิกอดง่วงหน่อยกอดง่วงหน่อย
มานั่งมานั่ง
โอ้ยยกยกยกหนียกหนียกหนี
สวัสดีเป็นหมดใหญ่
เด็กหน่อยเอาใจ เอาก่อนเร็ว
แล้วหมดที่ยามนั้นแหละ
กอดแน่กอดแน่ กอดแน่กอดแน่เร็ว กอดกันก่อนมาเร็วเบิ่ง เบิ่งมือเพิ่นวีเขาวีออกโอ้ยน้องตัง
เอา
ออกมาออกมาออกมา
เอาบักกัดบักกัดบักกัด ธรรมดา ก็ผู้เฒ่าบ่ได้กินกินกับเด็กน้อย
หมดขา หมดขายามกลางคืน
หมดแล้ว
น้ำหมดแล้ว
แหมขานั่น เป็นยัง
เออโมโหโมโหโมโห มีเป่าลมแล้ว
จับแน่ จับแน่
เราทำอะไร
จับได้แล้ว จับแล้ว มวยเดี๋ยวจับได้แม่
เราก็ขอจบคลิปนี้นะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะเนาะก็อย่า
ครับ
ลืมนะคะ
ครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะเราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนละ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ